อยากได้ Mechanical Keyboard ตัวแรกดีๆ เลือกยังไงเฟซทำ checklist มาให้ไปดูกันค่ะ อย่างแรกเพื่อนๆต้องดูจากรูปนี้ก่อนค่ะ จะเห็นว่าคีย์บอร์ดมีหลายเปอร์เซ็นต์มาก เลขเปอร์เซ็นต์ยิ่งน้อย ขนาดยิ่งเล็ก ถ้าเน้นเอาไปทำงานแนะนำว่าควรเลือกรุ่นที่มีโซนตัวเลข หรือว่าเลขเปอร์เซ็นต์สูงๆ หรือใครที่เป็นสายเล่นเกมเนี่ยก็มาขนาดเล็กๆ อย่าง หกสิบ หรือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ได้ สอง นอกจากขนาดของคีย์บอร์ดก็ต้องมาดูว่าเราอยากได้คีย์บอร์ดที่แบนพกพาง่ายไหม ก็ควรจะมองหาคีย์บอร์ดแบบ low profile ถ้าชื่นชอบการพกพาง่ายๆ หรือว่าวางบน MacBook แบบนี้ สาม Feeling การพิมพ์ Mechanical Keyboard เขาจะมีสวิตช์ด้านในที่เราเลือกจังหวะการกดได้แบบที่ชอบ อย่าง Red Switch Blue Brown หากเป็นในรุ่น Keychron K Max Series จะมีสวิตช์เสียงเงียบที่เอาไว้ใช้งานแบบไม่ต้องรบกวนใคร และควรจะเลือกดูด้วยว่าคีย์บอร์ดมีฟังก์ชัน Hot Swap ไว้ถอดเปลี่ยนสวิตช์ได้ด้วยไหมเผื่อการเปลี่ยนแปลงสวิตช์ในอนาคตค่ะ สี่ โปรแกรมปรับแต่งดูไม่จำเป็นแต่จำเป็นมากๆ เพราะต้องเอาไว้ปรับค่าตั้งมาโคร